สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ
แม่นกู
พบพ้อกันอีกแล้วครับกับหัวล้าน
ขั้นตอนกูไปเด้
ชาแนล ครับ
กูก็ว่ากูคักคักอยู่แล้ว
นำแนวทางการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมา
ส่งของเข้ามาบ่
แช่จักชั่วโมงได้บ่
ฝากมาต้อนอีกเช่นเคยครับ
ใส่ได้อยู่
ชั่วโมงหนึ่ง แช่น้ำประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มื้อนี้ นำเสนอการ เฮ็ดส้มปลาน้อยครับ
ตำกระเทียมใส่มันบ่บัดนี้
โอ้ยว่า
เฮ็ดง่ายๆครับไปเบิ่งกันครับ
คัดกูเขา เกลือยังใส่กู
อืม
แต่ตับกระเทียมใส่
อันดับแรกเลยก็เฮ็ดปลาก่อนครับปลาซิวครับเด็ดหัวหยิกหัวมันออกครับแล้วก็บีบขี้มันครับ
มาบีบกระเพาะกินกูไม่ติด กูสิ น้ำเข้ามาใส่
ล้างให้สะอาดครับล้างให้สะอาดแล้วก็ แช่น้ำเข้ามาไว้ครับ แช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยครับ สำหรับเครื่องปรุงก็มี
ใส่
ผงชูรสครับ
เรื่องที่ร่างว่าลมนั่ง
เกลือ แล้วก็
อันนี้ข้าวข้าวเหนียว
ข้าว ข้าวเหนียวหนึ่งครับแล้วก็กระเทียมครับ
อืม บีบขี้ บีบขี้แช่น้ำเข้ามา ก็มีข้าวเหนียวมีกระเทียมมีเกลือมีผงชูรส อ้าว
แบบนี้ มันเชื่อ
อันนี้ก็ตำกระเทียมก่อน โอ้ยน้ำเนี่ย
เพื่อธุรกิจเกิดมามา ถ้าเสียน้ำมันบ่ขมนะไม่ติด
อืม อย่ามันขมเลย ขมแน่จักหน่อยเลยจะเสียบ พ่อบ่แม่
อืมพอละพอละ พอละ เดี๋ยวจะนอนก็หอดชั่วโมงเลย เดี๋ยวก่อน
แล้วได้บัดนี้
เออเดี๋ยวคน ปั้นนั่นเข้าปลาใส่หนึ่งสักก่อนเด้อ
หลังจากแช่มาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ ถึงขั้นตอนของการคั่นส้มครับตอนนี้ บีบน้ำออกครับล้างบีบน้ำออกแล้ว เตรียมคั่นครับ
บ่ดอกเด้อ เดี๋ยวกูสิไปคั่นอีก
ใส่แล้วบ่กระเทียม
เออใส่ลูก
หึ
ใส่ลูกกูสิคั่นใส่หม้อใส่หม้อบัดนี้ไปเทในห้องน้ำไปเด้อ
อืมกระเทียม
อืม
ใส่เข้าไปบัดนี้ เอา
ล้างแล้วบ่
เออ
มันบ่แม่นน้อยๆเนาะ
หลายแล้ว
ขั้นตอนของการคั่นครับ ใส่กระเทียมเข้าไปครับ ข้าวเหนียวก็ใส่ไปแล้วครับคั่นบัดนี้ครับ
เกลือ
ใส่เกลือเข้าไปด้วยครับ
เออมาเอามา
เอาแบมือมา
พอเอามาโดดมา
อืม
ขัน จางมันก็เน่า ใส่มาด้วย
โอ้โหโอ้
ใส่เกลือเข้าไปหลายๆครับ แต่มันเน่า
ผงชูรสหลายปานใดบัดเนี่ย
จากว่าใส่
อย่างเด้อ
ขั้นมันจะได้ใส่เกียร์ง่ายอยู่
อืมพอบ่อีกบ่
กูจะเอาใส่เอาเยอะก่อนจะเผาใส่กูขั้นซะก่อน
เออ
กุ้งบาดมือกู
คั่นจังไหนจังว่ามันพอนะแม่
เอากระเจ๊บนตัว
บ่
เจ๊ที่ปากที่คอนี่แต่ว่ามันพอดีนัวแล้วเนาะ
อืม
พอดีแล้วเนาะ ก็ขึ้นอย่างนี้ คือมันมันขันปลาซิว ตัวปีว่าบีบเทละตัวสองตัวนี่ มันจะขัน
คันบ่เค็มมันก็สิเน่าบ่แม่
เน่า
ต้องเค็มไว้ก่อน ถ้ามันส้มจั่งค่อยแต่งเอามันเค็ม
เออขันเข้มมัน
เติมน้ำเอา
มันก็นั่นเป็น แต่มันเข้มกับนั่นเป็นแน่ แต่ขันบ่เข้มก็เป็นไว้นะ
อืม
เป็นไว้แต่สร้างแต่ว่ามันบ่เน่าเฮาขันปลาย่านมันบ่ร้อนนะสิ
อืม
เฮ็ดส้มปลามันง่ายๆเด้อ ไปเจ๊เบิ่งมันสิเน่าบ่เท่านี้บ่ เข้มบ่ มันกุ้งก็มันสิ
คือบ่เค็ม
ไว้ไปไรวะ
เกลือเกือบเบิดห่อน่ะเค็มอยู่เด้อล่ะผงชูรสใส่บ่
อืมลงโดดผงชูรส พอ เอามา
เที่ยวคั่นครับคั่น
พอบ่แม่
เอาลงอีกโลด
เที่ยวซิมเบิ่งครับจนมันนัวพู้นล่ะครับจั่ง
สองช้อนพุ่น
อืม
อืมเอาลงมา
เป็นอันใช้ได้ครับ
พอเลยแม่ โอเคแล้ว
นะ เราก็มาคั้นอีกจักบาทสองบาทไป พอมันคั้นบ่ได้
สรุปแล้วก็คือ เด็ดหัวบีบขี้ล้างขี้ออกให้สะอาดครับแช่น้ำเข้ามาหนึ่งชั่วโมง
นั่นละมันจะกินดีเนี่ยเออ
แล้วก็มาคั้นครับ คั้นแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ
นัวแล้วนัวแล้ว
อันกระเทียมตำ ผงชูรส แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
เอาไป ทิ้งไว้สักสามสี่มื้อมันวะหน้ามันออก
เออ
คั้นคั้นก็เที่ยวซิมเบิ่งคันมันนัวพอดีแล้วก็ เป็นอันใช้ได้ครับ แล้วก็รอจักสามมื้อ จั่งกินได้ครับ
ฮ้อนๆบัดนี้ กินได้แก่กี่คน
อืมก็
กี่ผู้ก็บ่เฮ็ดตั่ว
ใช้เวลาสองสามมื้อครับ มันก็สิเป็นครับ เห็นน้ำมันออกมาบ่พี่น้องจั่งซี้ล่ะมันเป็นแล้วครับผ่านมาสามมื้อครับ ส้มๆเค็มๆครับแต่ยังกินบ่ได้ยังรสชาติบ่ทันดีครับ ต้องทำการแปลงซะก่อนครับให้มันพอดีให้มันถูกปากครับ วัตถุดิบในการแปลงก็มีบักเขือคืนครับ ตะไคร้ข้าวคั่วครับแล้วก็น้ำอุ่นครับ ซอยบักเขือคืนครับ ซอยตะไคร้ครับ ซอยแล้วก็ถึงขั้นตอนของการแปลงครับที่เนี่ย รสชาติมันก็บ่กลมกล่อมมันเค็มไปก็ ใส่น้ำอุ่นเข้าไปครับ ใส่ก็อย่าฟ้าวใส่หลายคอยเติมทีละน้อยครับ เทข้าวคั่วลงไป เสร็จแล้วก็มะเขือคืนซอยแล้วก็ตะไคร้ซอยใส่ลงไปพร้อมครับ ทำการคนมันครับ คนละซิมเบิงคันบ่บ่นัวก็ใส่ผงชูรสลงไปจักหน้อยครับแต่ว่ามันนัวแล้วล่ะผงชูรสใส่หลายแรงครับ <laughs> แซ่บคือกันครับ คันมันยังเค็มอยู่ก็เติมน้ำลงไปอีกครับให้มันพอดีครับ ให้มันรสชาติดีครับ แค่นี้แหละครับขั้นตอนของการแปลงครับซิมเบิ่งพอดีก็ตักไปกินได้เลยครับ หน้าตาเป็นตากินบ่พี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ แซ่บๆครับเฮ็ดง่ายๆอยู่ดอกบ่ยากปานใดดอก กัดกับบักกัดกับกระเทียมกับบักพริก บักพริกอ่อนครับ แซ่บๆตัว ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ